สวัสดีจ้า ต่อจากเหตุการณ์ทำฮอร์โมนเมื่อวานนะจ๊ะเนาะ มาให้เห็นผลผลิตแท้ๆ อันนี้ถั่วได้ 15 วันนะจ๊ะ ใส่ฮอร์โมนที่หมักเอง อันนี้คือบักฟัก ติดเกือบทุกดอกแล้วจ้ะ อันนี้ก็แมน อันนี้ก็ติดเนาะ ฟังนี้ก็แมน อันนี้บักพริกนะจ้ะ บักพริก อันนี้ปลูกได้ 1 อาทิตย์นะจ๊ะ ปลูกได้อาทิตย์หนึ่งกำลังแตกยอด ส่วนอันนี้ กวางตุ้งนะจ๊ะ ผักกวางตุ้งกำลังออกดอกคือกัน อันนี้ก็ใส่ฮอร์โมนที่ผลิตขึ้นเองนะจ๊ะ อันนี้สิพามาเบิ่งบักพริก ต้นน้อยๆ แต่บ่เน่าเด้อจ้ากำลังแดงเลย เห็นบ่ ไม่มีเน่านะจ๊ะ ยังบ่เก็บเลยกำลังแดง โอ้ยบ่แม่น ยังบ่ทันได้กดตัวนี้ แล้วก็สิพามาเบิ่งบักพริกต่อเนาะเรามีผู้ช่วย ผู้ช่วยกวนนะจ๊ะ ไปใส่ไปน้ำเบิด อันนี้บักพริกนะจ๊ะต้นบ่ใหญ่ต้นน้อยๆคือเจ้าของนี่แหละแต่ว่าถามว่ามีเน่าบ่บ่มีนะจ๊ะ เหตุที่ใส่เห็นบ่น้ำหมักชีวภาพนะคะ ที่ใส่เอง ปลูกเหมือนเฮาบ่ได้ปลูกของหลายเฮาใส่ของไอ้อันนั้นบ่ไหวจะมันแพง แดงนะจ๊ะแดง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 ดี ดกพร้อมต้นน้อยๆก็ดก เห็นไหมจ๊ะกำลังปลูกใหม่ก็มี แล้วก็สิพามาเบิ่งแตงนะจ๊ะอันนี้ก็คือ อันนี้ก็คืออันนี้ ใส่จากสารปุ๋ยอินทรีย์ที่เราผลิตขึ้นมาเองก็งามอยู่เด้ก็ถือว่าผ่านเฮ็ดเกษตรมาจากปีละ2 3 4 ปีแล้วก็ใช้ได้ผลนะจ๊ะ แล้วก็ถามว่าโรยไม่ร่วงโรยง่ายนะคะ นี่ปลาบวบ บวบนี่เก็บเป็นเดือนละจ้ะ เก็บเป็นเดือนแล้วนะคะ ลูกยังดกอยู่เลย ลูกยังดกอยู่ด้วยจ้า ยังดกอยู่นะคะ เห็นบ่ เอาไก่ก็ได้ อันนี้คือป่า อันนี้มะระ มะระ มะระใหญ่ มะระใหญ่ อันนี้หัวตะลองปลูกคือกัน ติดลูกแล้วจ้ะ ติดลูกแล้ว กำลังติดลูก โดยรวมนะคะ โดยรวมเนาะ ถือว่าผ่านนะคะ บ๊ายบาย บ้านสวนละอองดาวจ้า